Not to see the same team at home and away. And it's not, you saw today, we didn't play well in the second half.
สวัสดีครับทุกคนและยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการวิเคราะห์ทุกประเด็นร้อนของ Manchester United กับอยากแพร่มฟุตบอลนะครับ ต้องบอกทุกคนว่าวันนี้เรามีประเด็นที่ต้องบอกว่าร้อนระอุยิ่งกว่าอากาศของประเทศไทยให้ทุกคนได้มาติดตามกันแบบเจาะลึกทุกแง่มุมกันเลยครับ ตั้งแต่เบื้องหลังความพ่ายแพ้ที่น่ากังขา ถึงขั้นที่หัวหน้าผู้ตัดสินต้องออกมายอมรับความผิดพลาดด้วยตัวเอง ไปจนถึงอนาคตของ 2 ผู้เล่นในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดที่ชักจะไม่แน่นอนซะแล้ว และที่พลาดไม่ได้เลยก็คือแทคติกของรูเบน อโมริมในเกมล่าสุดที่เปลี่ยนสไตล์การเล่นไปจนน่าตกใจเหมือนกัน พร้อมกับการแจ้งเกิดของผู้รักษาประตูคนใหม่ เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงมาติดตามพร้อมๆกันเลยครับ เอาละครับทุกคนเรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกที่ผมเชื่อว่าแฟนปีศาจแดงหลายคนยังคาใจกันอยู่ นั่นก็คือเกมพรีเมียร์ลีกนัดเยือนที่เราพ่ายให้กับเบรนท์ฟอร์ดไป 3-1 เกมนั้นก็ต้องบอกว่ามันมีจุดเปลี่ยนสำคัญที่ส่งผลต่อโมเมนตัมและความกดดันมหาศาลที่ถาโถมเข้าใส่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยครับ เรื่องของเรื่องมันก็คือว่ามีรายงานที่ออกมาว่าฮาวเวิร์ด เว็บหัวหน้าองค์กรผู้ตัดสินของอังกฤษหรือว่า PGMOL เนี่ยได้ออกมายอมรับกับทาง Manchester United เป็นการส่วนตัวนะครับว่ามันมีความผิดพลาดเกิดขึ้นในการตัดสินเกมนั้นจริงๆ จังหวะปัญหาที่ว่านี้เกิดขึ้นตอนที่ยูไนเต็ดตามอยู่ 2-1 นะครับหลังจากที่ได้ประตูตีไข่แตกจากเบนยามินเชสโกเราก็มาได้ลูกจุดโทษจากจังหวะที่เนธานคอลลินส์กองหลังของเบรนท์ฟอร์ดมาเหนี่ยวไบอันเอมูโมล้มลงในเขตโทษ และแน่นอนครับการให้จุดโทษน่ะถูกต้องแล้วแต่ประเด็นมันอยู่ที่การลงโทษผู้เล่นนี่แหละครับทุกคน ผู้ตัดสินในสนามอย่างเคกพอสันควักแค่ใบเหลืองให้กับคอลลินส์เท่านั้น ตามกฎ double jeopardy ถ้าผู้เล่นคนสุดท้ายพยายามที่จะเล่นบอลจริงๆ แล้วทำฟาวล์ในเขตโทษ การให้ใบเหลืองกับจุดโทษ ถือว่าสมเหตุสมผลครับ แต่จังหวะนั้นมันชัดเจนมากครับ คอลลินส์ไม่ได้มีความพยายามที่จะเล่นบอลเลยแม้แต่น้อย เขาตั้งใจจะดึงเพื่อหยุดเอโมโมที่มีโอกาสหลุดเดี่ยวเข้าไปทำประตูซึ่งตามกฎแล้วมันต้องเป็นใบแดงสถานเดียวเท่านั้นครับ และเรื่องมันน่าเจ็บใจขึ้นไปอีกเมื่อบรูโน่ แฟร์นันด์ของเราดันยิงจุดโทษพลาด แล้วหลังจากนั้นมาทิอัส เยนเซ่นก็มายิงประตูตอกฝาโลงให้กับเบรนท์ฟอร์ด เอาชนะเราไป 3-1 ตามรายงานจาก Daily Mail บอกว่าผู้บริหารของยูไนเต็ดอย่างโอมาเบอร์ลาดาและเจสันวิลค็อกได้เข้าไปขอคำชี้แจงจากเว็บโดยตรงซึ่งเว็บก็ยอมรับความผิดในข้อผิดพลาดนั้น ทางสโมสรเราก็เลือกที่จะไม่ทำให้เป็นเรื่องใหญ่โต แล้วก็พอใจกับคำอธิบายที่ได้รับมา แต่ทุกคนลองคิดภาพตามผมนะครับ ถ้าคอลลินส์โดนไล่ออกในจังหวะนั้น สถานการณ์ของเกมจะเปลี่ยนไปขนาดไหน บรูโน่อาจจะยิงจุดโทษเข้าหรือไม่ ยูไนเต็ดจะมีเวลาอีก 20 นาทีกับคู่แข่งที่เหลืออยู่ 10 คน ซึ่งอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ ความพ่ายแพ้ในเกมนั้นมันก็สร้างความกดดันมหาศาลให้กับทีมของเรา ซึ่งถ้าผลการแข่งขันมันต่างออกไป เชื่อว่าบรรยากาศรอบๆตัวก็อาจจะไม่ตึงเครียดขนาดนี้ก็ได้ แต่ก็นับว่าเป็นจุดด่างพร้อยที่เกิดขึ้นจากความผิดพลาดของคนอื่นอย่างแท้จริง โชคดีที่เรากลับมาได้ในเกมล่าสุดที่ชนะซันเดอร์แลนด์ไป 2-0 ครับ เอาละครับ จบเรื่องในสนามไปแล้วเรามาดูเรื่องราวนอกสนามที่เข้มข้นไม่แพ้กัน โดยเฉพาะตลาดซื้อขายนักเตะในปีหน้า ที่ดูเหมือนว่าจะเป็นปีที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องเคลื่อนไหวครั้งใหญ่อีกแล้วครับท่าน และคนแรกที่เราจะพูดถึงก็คือแฮร์รี่ แม็กไกวร์ครับ แม็กไกวร์ที่ย้ายมาร่วมทีมตั้งแต่ปี 2019 ด้วยค่าตัวมหาศาลถึง 80 ล้านปอนด์ ช่วงแรกเขาอาจจะเจอกับช่วงเวลาที่ยากลำบาก แต่ในช่วงหลังๆมานี้ก็ต้องยอมรับว่าเขาคือคนที่พอพึ่งพาได้ แต่ทว่าภายใต้การคุมทีมของรูเบน อโมริมก็ดูเหมือนว่าบทบาทของแม็กไกวร์กำลังลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆ อโมริมดูจะชื่นชอบเซนเตอร์แบ็กอย่างมัตไทเดลิกและเลนี่โยโรหรือแม้กระทั่งการขยับลุคชอเข้ามาเล่นมากกว่า ประกอบกับสัญญาปัจจุบันของแม็กไกวร์เหลือไม่ถึงปีแล้วครับ มันทำให้มีความเป็นไปได้สูงที่เขาจะอำลาทีมไปแบบฟรีๆในปี 2026 ครับ และล่าสุดก็มีข่าวจากหลายแหล่งนะครับ ว่ามี 2 สโมสรจากซาอุดีโปรลีกให้ความสนใจในตัวเขาอย่างจริงจังนั่นก็คืออัลนาเซอร์และอัลเอติฟักซึ่งถ้าเขาย้ายไปอัลนาเซอร์ก็จะได้ไปร่วมงานกับเพื่อนเก่าอย่างคริสเตียโนโรนัลโดอีกครั้ง ตามกฎแล้วเนี่ยแม็กไกวร์จะสามารถเปิดโต๊ะเจรจากับสโมสรอื่นได้ตั้งแต่วันที่ 1 มกรานี้เลย ถ้าหากเขายังไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งดูทรงแล้วไม่น่าจะเกิดขึ้นครับ ตัวเลือกในการย้ายไปซาอุก็อาจจะเป็นทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับเขา เพราะมันอาจจะเป็นการกอบโกยรายได้ก้อนโตครั้งสุดท้ายก่อนที่จะแขวนสตั๊ดก็เป็นได้ และอีกคนหนึ่งที่สถานการณ์น่าสนใจไม่แพ้กันนั่นก็คือมาคัสเดอะไลท์ใจแรชฟอร์ดครับยูไนเต็ดมีปัญหาในการปล่อยผู้เล่นที่ไม่อยู่ในแผนการทำทีมในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาและดูเหมือนว่าปัญหานี้จะตามมาถึงซัมเมอร์ปีถัดไปด้วย ตอนนี้แรชฟอร์ดถูกปล่อยยืมตัวไปอยู่กับบาร์เซโลนาและก็ทำผลงานได้ดีซะด้วย บาร์ซ่ามีออปชั่นซื้อขาดนะครับ แต่ก็อาจจะพยายามต่อรองเพื่อขอซื้อในราคาที่ถูกลง ตรงนี้แหละครับที่ยูไนเต็ดตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากมาก จากการวิเคราะห์ของคิดไวเนสเขาบอกว่าบาร์เซโลนามีโอกาสสูงมากที่จะปิดดีลนี้ในราคาที่พวกเขาพอใจ เพราะดูเหมือนว่าใจของแรชฟอร์ดต้องการอยู่ที่คาตาลันเท่านั้น พอเป็นแบบนี้อำนาจของยูไนเต็ดในฐานะสโมสรผู้ขายก็แทบไม่เหลือเลยครับไวเนสยังบอกอีกว่ายูไนเต็ดรู้ดีว่าการจะพลิกฟื้นสโมสรให้กลับมายิ่งใหญ่นั้นเป็นเรื่องที่ต้องใช้เงินมหาศาล และทีมจะต้องยอมขาดทุนครั้งใหญ่ก่อนทุกอย่างจะเข้าที่เข้าทาง ดังนั้นดูเหมือนว่าเส้นทางของแรชฟอร์ดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะจบแล้วจริงๆครับ กลับมาที่เรื่องในสนามกันอีกทีนะครับ กับชัยชนะนัดล่าสุดที่เปิดบ้านเอาชนะซันเดอร์แลนด์ไป2-0 ชัยชนะนัดนี้ช่วยให้ลดความกดดันไปได้เยอะก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงพักเบรกทีมชาติ แต่ถึงแม้ทีมจะชนะรูเบน อโมริมก็ยังคงเป็นตัวของตัวเองครับ เขายังยึดมั่นในนโยบายพูดแบบขวานผ่าซากของเขาไม่เปลี่ยนแปลง มีนักข่าวไปถามเขาว่าการพักเบรกทีมชาติมันมาขัดจังหวะโมเมนตัมของทีมที่กำลังจะดีขึ้นหรือเปล่า อโมริมสวนกลับทันทีเลยครับว่าทีมเราไม่มีสิ่งที่เรียกว่าโมเมนตัมหรอก ไม่ว่าจะมีเบรกหรือไม่มีเบรกก็ตาม อโมริมเขาบอกว่าเขารู้ดีนะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อทีมชนะแค่นัดเดียว และสิ่งที่น่าหงุดหงิดก็คือการที่ทีมไม่สามารถเล่นได้เหมือนกันทั้งเกมเหย้าและเกมเยือน นี่คือคำตอบจากผู้จัดการทีมที่ยังไม่เคยพาทีมชนะในลีกติดต่อกันได้เลยแม้แต่ครั้งเดียวครับ และในเกมนี้เมสันเมาท์ที่ยิงประตูแรกได้ก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับ BBC นะครับว่าผู้เล่นทุกคนในทีมเนี่ยหนุนหลังผู้จัดการทีม 100% นะ พอสื่อเอาคำพูดนี้ไปบอกกับอโมริมเขาก็ตอบอย่างในสไตล์ของเขาอีกนะครับว่าผมเห็นนะวันนี้ผมรู้ว่าพวกเขาอยากทำให้ดีที่สุด และพวกนักเตะเนี่ยก็คงไม่อยากเปลี่ยนโค้ชบ่อยๆ แต่อโมริมเขาก็ยังพูดต่ออีกนะครับว่าการที่นักเตะจะอยู่ข้างผู้จัดการทีมที่แท้จริงอ่ะคือการที่พวกเขาพร้อมจะวิ่งสู้ฟัดถวายชีวิตในทุกจังหวะ transition และต้องแสดงมันออกมาด้วยการกระทำในสนาม และไม่ใช่แค่เกมในบ้าน แต่ต้องเป็นเกมเยือนด้วย ตีความง่ายๆเลยนะครับทุกคนสำหรับอโมริมแล้วเนี่ยการสนับสนุนไม่ได้มาจากคำพูด แต่มันคือการวิ่งจนหมดปอดในสนาม เพราะเขาเคยออกมาบอกตั้งแต่เดือนธันวาคมปีที่แล้วแล้วว่าอยากเห็นลูกทีมวิ่งเหมือนหมาบ้าและทุกครั้งที่พวกเขาทำไม่ได้ มันก็เหมือนการส่งสัญญาณว่าพวกเขาอาจจะไม่ได้เชื่อมั่นในตัวผู้จัดการทีมคนนี้อย่างเต็มร้อย เป็นปรัชญาที่โหด แล้วก็ขวานผ่าซากสุดๆครับ และไฮไลท์ที่สำคัญที่สุดในวันนี้ก็คือแท็กติกที่อโมริมใช้ในเกมกับซันเดอร์แลนด์ครับ มันคือการเปลี่ยนไปเล่นบอล direct หรือเน้นวางบอลยาวไปข้างหน้าอย่างชัดเจน ซึ่งแตกต่างจากปรัชญาที่เขาเคยประกาศไว้ตอนเข้ามาคุมทีมใหม่ๆอย่างสิ้นเชิง มันดูคล้ายกับเอริกเทนฮากที่เคยทำในเกมกับลิเวอร์พูลเมื่อปี 2022 ที่สั่งให้ DKR เตะบอลยาวเพื่อลดความเสี่ยง และคนที่เข้ามารับบทบาทสำคัญในแท็กติกนี้ก็คือผู้รักษาประตูคนใหม่ที่ได้ลงเดบิวต์เป็นนัดแรกอย่างเซนเนอร์ ลัมเมนส์ครับ อโมริมสั่งให้ลัมเมนส์ไม่ต้องเสี่ยงต่อบอลสั้นจากแดนหลังเลย อย่างภาพทางซ้ายมือก็คือแผนภาพการผ่านบอลของลัมเมนส์ในเกมนี้จะเห็นได้เลยนะครับว่าลูกศรสีเขียวที่แสดงทิศทางการผ่านบอลน่ะพุ่งยาวจากหน้าประตูของเราขึ้นไปแดนหน้าเป็นส่วนใหญ่แทบทั้งหมดเลยครับ มีสถิติระบุว่าค่าเฉลี่ยความยาวในการผ่านบอลของเขาสูงถึง 50 หลาเลยทีเดียวส่วนภาพทางขวาก็คือตารางสถิติของลัมเมนซึ่งแน่นอนว่านี่เป็นเกมแรกทุกอย่างขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของซีซั่นหมด ไม่ว่าจะเป็นการเจอลูกยิงตรงกรอบ 3 ครั้งเซฟได้ 3 ครั้ง และตัวเลขที่ผมอยากให้ทุกคนดูคือ long ball share หรือสัดส่วนการเล่นบอลยาวของเขาครับ มันสูงถึง 86% เลยทีเดียว ตัวเลขมันก็ยืนยันชัดเจนครับลัมเมนเตะบอลยาวในเกมนี้ไปทั้งหมด 33 ครั้งซึ่งมากกว่าผู้รักษาประตูคนอื่นของยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้เกินเท่าตัว ซึ่งมากที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็นอัลไทบายินดีเคยทำไว้ 16 ครั้งในเกมที่เจอกับ แมนเชสเตอร์ซิตี้และยังมากกว่าทุกเกมในพรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้วด้วยซ้ำ การมีเบนยามินเชสโกยืนเป็นกองหน้าตัวเป้าทำให้แท็กติกนี้สมบูรณ์แบบ เขาสามารถเป็นตัวพักบอลเก็บบอลหรือโหม่งบอลให้ตัวรุกอย่างเอมูโมและเมาส์ที่คอยสอดขึ้นมาได้ นี่คือการเล่นแบบเน้นผลหรือ pragmatism อย่างแท้จริงครับ นอกจากการเปิดบอลแล้วฟอร์มโดยรวมของลัมเมนส์ในเกมเดบิวต์ก็ถือว่าน่าประทับใจมากนะครับ เขามีความนิ่งเยือกเย็น ออกมาตัดลูกกลางอากาศสวยๆได้ 2 ครั้งจนแฟนบอลในสนามต้องปรบมือให้ และก็มีช็อต super save ในช่วงท้ายเกมที่ป้องกันลูกยิงแบบตัวต่อตัวจากเซมดินสทาบี้ได้อย่างยอดเยี่ยม แม้จะมีจังหวะลังเลอยู่บ้าง แต่โดยรวมก็ถือว่าเป็นการประเดิมสนามที่ยอดเยี่ยมก่อนที่จะประเดิมบททดสอบที่หนักหน่วงกว่านี้ที่สนามแอนฟิลด์ครับ และก็กลับมาที่อาโมริมครับ เขาก็พูดปิดท้ายถึงผู้รักษาประตูคนใหม่ของเขาด้วยความจริงใจสไตล์เดิมเลยนะครับว่านี่เป็นแค่เกมเดียว เขายังต้องทำงานหนัก ต้องเตรียมตัวให้พร้อม เพราะการอยู่ที่สโมสรของเรามันเป็นเรื่องที่ยากลำบากจริงๆ และนี่ก็คือทั้งหมดที่เราเอามาแพร่มกันในวันนี้นะครับทุกคนตั้งแต่ดราม่าผู้ตัดสินที่ยอมรับในภายหลัง สถานการณ์ของผู้เล่นที่อาจจะต้องเก็บกระเป๋าออกจากทีมไปจนถึงการเจาะลึกแท็กติกใหม่ที่เน้นผลการแข่งขันของอาโมริม และฟอร์มการเดบิวต์ที่น่าจับตามองของเซนเนอร์ ลัมเมนส์ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างครับ คิดว่าถ้ากรรมการตัดสินถูกต้องในเกมกับเบรนท์ฟอร์ดผลการแข่งขันจะเปลี่ยนไปไหม และอนาคตของแม็กไกวร์กับแรชฟอร์ดคุณคิดว่าจะเป็นอย่างไร และที่สำคัญที่สุด ทุกคนชอบแท็กติกที่เน้นวางบอลยาวแบบนี้เพื่อชัยชนะ หรืออยากเห็นทีมกลับไปเล่นฟุตบอลที่สวยงามบนพื้นเหมือนเดิมมากกว่ากัน คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เต็มที่ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับ ผมรออ่านคอมเมนต์ทุกคนอยู่ และแน่นอนครับ ถ้าชอบการวิเคราะห์เจาะลึกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุด กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องอยากแพร่มฟุตบอลของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกประเด็นร้อนของ Manchester United สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ